ครับ สวัสดีครับ IFC มา บูปลาครับ บูโขกบูปลาเนาะ มาหาช็อตเด็ดครับ มาตามต่อครับตามต่อ ปู578ครับ มาหันปูเพิ่น ฟันธงครับศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มาของเพิ่นครับ เพิ่นให้ศูนย์ครับ07ครับ 04 05 06 07ครับ มาครับ แล้วก็งวดนี้แอดมินเดินทางมากะ มาตามต่อเลยครับเด้อ ปูเพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นสิฟันธงตัวใดเนาะ เรียกปูเพิ่นเขาหาเพิ่นให้โชคให้ลาภปีใหม่เนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ครับ นี่แหละก็คือเหรียญครับเหรียญจากปู578ครับ ปูศรีสุโธครับรุ่นแรกครับ แอดมินก็มา ทำบุญซอยปูเพิ่น ผู้ใดสนใจทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับเด้อ ปูศรีสุโธครับ ด้านหน้าครับอากาศมีด้านหลังครับ เป็นรุ่นแรกนะครับเด้อ ผู้ใด สนใจ อยากมีไว้บูชาครับ ก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ครับ ครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกครับปูเพิ่น เอามาสายบัวแอดมินก็ได้มา จากซอยปูทำบุญเนาะก็ได้เอาบูชาน้ำปูมา ผู้ใดอยาก มีโชคมีลาภครับก็ไปรับชมรับฟังนำกันครับว่าปูเพิ่นจะ ให้ตัวใดเนาะสำหรับงวดนี้เนาะส่งท้ายปีเก่าครับต้อนรับปีใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกัน มานี่ก็ไปฟังนำกันครับปูเพิ่นสิ ฟันตัวใดเนาะเพิ่นจะให้ตัวใดให้โชคให้ลาภ พ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนครับ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
เอากัน ขันมันมาแล้วเดี๋ยวกัน จับใส่กันเลย เด่นเด่นต่อเด่นใส่กันเลยนะ
ครับ
งวดก้อนน่ะเด่นขอเด่น1กับ7เขามา6ออกใส่กันเลย6 1มาในงวดนั้นว่างันก็มันเด่นต่อเด่นใส่กัน60ออก70
ครับผม
รอเขาได้1เดียวนี่
เออ
รอเลขเด่นเขาตัวเดียว ที่จับใส่มัน
โอ้ เลขเรียนเขาเจ้าบ่ทันมามาปัว
วันอังคารจังจะเปิดช่อง
โอ้
ตัวเด่น
ละ 5,000
โหซองละ5,000วันอังคารพุ่นติ
วันอังคารจะฮอดนี่นะ คันสมมุติว่ามันมาตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในหัน พอดีจับใส่หนึ่งเป็นตัวเด่นๆให้เลย
โอ้
ซื้อเน้นคู่เดียวพร้อม
ปูก็มักหนึ่งซะละติ หาเขามา ตัวใดเด่นๆก็จับใส่กัน
จับใส่เด่นตัวเดียวบนนะ
ครับผม
ว่าหันมัน งวดก่อนเด่น4ข่อยก็ได้4คือกันมันส้นกันมันใส่กันบ่ได้ มันเลยออก94กับ84นั่นเด้เห็นบ่
อืม โอ้ครับมันชนกันมัน
มันใส่กันบ่ได้
โอ้ครับผม
งวดเข้ามานั่นมา6ข่อยมา1มันก็ออกใส่กันเห็นบ่
โอ
ได้1กับ7นั่น้น่ะสูตรได้1กับ7เด่น
ครับผม
1 บาทนี้มาออก61 บาทนี้ว่าสิรอ
อืม
เพิ่นเพราะว่ามื้อวันอังคารเพิ่นจังสิ นี่เว้า รอก็ รอเขาจังเดียวจังก็ใส่เลขดิน
หามันมา
เลขบวก
ตรงกันเนาะปูเนาะ หามันมาตรงกัน บ่แน่นี่รถปูนี่
เลข เอาละนี่ละนี่ละ
พศได้เลขปูพศได้นี่แม่นบ่
อ๋อ
ของฝรั่งบ่
พศฝรั่ง
อ๋อ
อ่า
2,000 นั่นระวังดีๆรถเนอะ
21 อ่า เออ
นะ
บ่แน่เด้อน่ะ
เลข21เนี่ยออกบ่ทันโดนแล้วเด้บ่ทันออก21เลขเนาะ
<laughs> เออพศ
มาเลขสิ้นปีพศประเทศเนาะพศฝรั่ง
2021 เด้อน่ะ เออ <laughs> เออ
พศไทยออกไปแล้วพศปีใหม่
เออ
2020บ่ว่าหั่นบัดนี้2021เนี่ยระวังดีๆมาออก21จนได้
ครับผม บ่แน่เด้อ เออ ปีน
เลขมันมีจังซั่นเด้เลขมันมาจังซั่นเด้2171นี่เรียนได้เลข
อืม
ว่างให้มีเท่านั้นล่ะเลขมาหนึ่ง
ครับ ก็บ่หลายตัวดอกงวดว่าหันปูก็ให้ซ้ำนี่ล่ะ รูดสูตรมา งวดว่าหันก็ได้
มันก็บ่เคยหลุดได้เลขติดข่อย
ครับผม ผมอยากจะมานำกันคือจังว่าหัน
คิดว่างวดนี้สิบ่มาดอกว่าหันไปแล้วนะ
<laughs> เออ
พลาดแล้วว่าหัน
อืม
มานี่มันมานำกันได้เพราะมันบ่ข่อยเอาเพราะว่าข่อยก็ว่า7มันกับ0มานำกันได้ <coughs> บัดนี้ข่อยมาดับ8 มันบ่มี8บนมันมี0กับ7อยู่นำกันมันก็สามารถออกได้คือกัน
อืม ครับ อืม อืม
บัดนี้มันดับ6ได้บัด3กับ3เป็น 6ข่อยก็เลยตัด6ทิ่มเอาไปเป็นล่างซะ
โอ้ อืม
คันมันมามันไปล่างเจนางก็ว่าเลขปูนั่น สงสัยมันสิ เป็นล่างเด้อเลข0กับ7ว่าซั่นเจนางว่า
อืม
ใส่เท่านี้บน0บน0ล่างเห็นบ่
อืม
7ออกใส่กันบัดนี้
ครับ
1นี่16นี่ มันบ่มีสิทธิ์สิมานำกันข้อยว่า6นี่มันดับตัดคือตัดถือคือถือผิดคือผิด นะ คันสิไปลังเลบ่มีความมั่นใจในตัวเจ้าของ
อืม ครับ
ว่าเฮ็ดเลขมามันเฮ็ดมาจังซั่น
ได้
งวดนั้นก็ได้6กับ4เนาะ
เสีย
มันต้องมาอย่างกี่ไรมันว่าออก0 0 4 0 4ออก0 4ไป4ล่างจะมา <coughs> 4 0อีก นั่นล่ะ
ศูนย์
ไปทั้งบนทั้งล่าง
ที่นี่ วัดพุทธก็มีเจ็ดเนาะปู่เนาะ มีเจ็ด
เลขมันกลมเกี่ยวกันอยู่แบบว่าเลขนี่ เอาศูนย์ก็ต้องว่าศูนย์บนศูนย์ล่างว่าก็เว้าอยู่ ว่ามันสิศูนย์บนศูนย์ล่างคือมันเป็นงวด9484บ่ขึ้นมาเลยลงไปศูนย์บนศูนย์ล่างมาแท้ว่าก็เว้า
อืม อืม
มันก็มาอีหลีบาดนี้บานก็ว่าโอ้เลขปู่คือคักแต่ว่าซั่น ศูนย์มาแน่นอนอีหลีเนาะปู่ว่าซั่น
<laughs> ว้ายว้ายว้าย มัน
สำนักอื่นไม่มีศูนย์
เออ เออ มาอะไรก็เกิดขึ้นได้
ติดตามแต่ปู่นี่แหละว่าซั่นเขาว่า
เออ ครับ
สำนักอื่นหนูไม่ค่อยดูแต่ปู่578นะ ปู่ส่งดาว
<laughs> เออ
ให้หวยไม่เยอะไม่เปลี่ยนหวยเขาว่า
เออ ครับผม
ถูกคือถูกผิดคือผิด
แม่นแม่นครับ
นะ
ประกาศมั่นใจพร้อมเนาะปู่เนาะเรียกกับของ
เขาเจ้าเบิ่งอยู่เด้คลิป
ครับ
ที่ลงไปเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ ว่าหั่นก็ว่าปู่ให้04 05 06 07 มาจริงๆเลขปู่เขาว่า
อ่า ครับผม เปิด
คนละคนก็ไปวิ่งศูนย์เหมือนกัน
อืมได้
ลงได้เกมศูนย์มาเนี่ยเขาก็วิ่งศูนย์ทุกวันนี่
ทั้งบนทั้งล่างเลยเตี้ย
อยู่ประเทศนอกคนเนาะ
ผู้ใดวิ่งศูนย์ก็สิมานกันเนาะ
โอ้ยทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะคือพระเจ้า
อ่า
จักถือ
มีโชค
โน่ว่าถือแต่ว่าก็จักมันไผอันเพราะว่าเราว่าเป็นหมู่เดียวกับหนูนี่แหละเพื่อน
อืม
อืมมันจะอยู่นำปู
ไป ประกอบมามันก็ไม่ได้หลายตัวเลขมันเด่นตัวเดียวหนึ่งงวดนี้
เด่นตัวเดียวบ่ปู
เขาเห็นในคลิปเพราะว่าเขาจะว่า
เมื่อนี้
เลขผู้ถือว่าสั่นหนึ่งอันศูนย์ว่าหั่น มันนี่มันสิมีอยู่เลขมันกระเด็นมา ออก0 0 3
วันนี้เรียกสูตรปูนบ่เนี่ย
03นี่ว่ามาตัวหนึ่ง
อ
6นี่มันบ่มา 3บวก3เป็น6บ่มี
ืม
งวดก่อนก็4บวก4เป็น8บ่มี8เอาหลักหน่วยบวกกันเหลือเดี๋ยวนี้1ตัวเดียวประกบมามันสิมีอยู่41 51 71 21มีเท่านี้มี81 นี่ละเลขที่สิมานี่
อืม
มีเท่านี้นี่ให้หนึ่งตัวเดียวงวดนี่หกบ่มี
อ้าว
3 บวก 3เป็น6เอาหน่วยบวกหน่วยน่ะ เหลือซ้ำนี่ หนึ่งตัวเดียวอยู่หลักหน่วยพร้อม
หนึ่งหลักหน่วยบ่ปู่
หนึ่งมาหลักหน่วย
นะ
หนึ่งมาหลักหน่วย
หนึ่งมาหลักหน่วยอยู่หลักหน่วยเลย
อืม
901อยู่หลักหน่วยเพราะว่าเก้ามันบ่ได้มาศูนย์ก็บ่ได้มามันมาแล้วบัดนี้มันสิมาหนึ่ง กำลังวันพุธมี17เลขที่สิมันออกได้มันสิไป ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ นี่ล่ะมีสามคู่เด่นเด่นให้ มีสามคู่ซุ่มเนี่ยเป็นตัวกันไว้ซื้อตัวร่อง
อืม กันไว้ซื่อ
ล่างนี่มีสองตัวเด้อ ล่างสิมีอยู่ล่างนี่8 6 8 4มีเท่านี้ อันนี้บน
อืม
ล่างสองคู่นี่ให้8หลัก10เลย
ล่าง ล่าง86 84 8มา บ่ปัว ละบน บน41 51 71 21 81ที่ปูเน้นๆให้ก็ มี51ครับ71 21บนครับบนหนึ่งมา ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปัว
นะ
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่หนึ่งอ่ะ หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์บ่
หนึ่งมาแท้ๆล่ะอยู่หลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เลยวิ่งหนึ่งเลยกันที่วิ่งนะ
ครับผม วิ่งหนึ่งเลยเนาะ โอ้เอา ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อันนี้เป็นแนวทางเด้อครับเลขสูตรของปูเพิ่นครับ สูตรเพิ่นปูเพิ่นว่าหาเพิ่น เข้าตรงครับศูนย์มาครับเพิ่นว่า หาเพิ่นให้04 05 06 07เข้าของเพิ่นครับ อันนี้ล่างครับ ล่างปูว่า86 84 86กับ84ล่าง
เพราะว่าสูตรข่อยเฮ็ดก็บ่เคยพลาดจักเที่ยเอาหน่วยบวกหน่วยบวกกันน่ะ
ครับผม
บ่มี8ว่าหั่น
ว่า
ว่าหั่นบ่มี8เห็นบ่
อื
ออก94 4 กับ4เป็น8บ่มี
ม โอ้
เอาหน่วยบวกหน่วย
บาดนี้เอาหลักไหนบวก
หน่วยกับหน่วยบวกกัน
ว่า
ออก03กับ3บวก3เป็น6
อืมหกบ่มี
บ่มี ไปได้ตารางเท่านั้น
หกอ่ะ
บนบ่มาบ้านมาได้ตารางว่าหันข่อยก็ว่า7เนี่ย มันดับบนมันไปได้ตาราง
ครับ
มาออกมาออกไปล่าง
แต่ว่ามันมาศูนย์กับเจ็ดว่าหั่นน่ะ
มัน
มาศูนย์กับเจ็ดปูก็ เอาศูนย์มาตัดเจ็ดออกว่ามันบ่มานำกัน มันพม่านำกันซะปูเอ้ย <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นสูตรของปูเนาะครับเนาะสูตรของปู ปูไม่ได้สูตรครับ งวดว่าคันกับผู้ใดมีโชคมีลาภนำปูนำบ่น้อครับเนาะปู578ครับ
บวกมันสิลงตัวพอดี มันคูณมันสิออกยาก คัน8มาบาดนี้ มันสิมี8 4กับ8 6เท่านั้นคัน8ไปหลักสิบล่างมีเท่านี้ยิ่งเสียงเสียงมากสิ8 4กับ8 6 2ตัว
อืมก็เป็นที่มาของอันแปดเตี้ย
ว่าศูนย์นี่ บ่มีดอกศูนย์ยังบ่ยังเพราะว่าหนึ่งสำคัญแต่ว่าระวังแต่หนึ่งนั่นล่ะ ว่าหันก็ 94
ล่างปูเน้นให้มา84กับ86ครับ สำหรับบนหนึ่งครับหนึ่งหลักหน่วยมา ล้านเปอร์เซ็นต์ครับการันตีได้ปู
นี่มันจะลงตัวพอดี ว่าหันว่ามันจะมาไปน้ำกันเนี่ย07มันว่า
นั่นแหละผมก็ว่าสั่นละ
มันไปคันศูนย์มันจะมาจังที่เด่นศูนย์มันไปจังซี่น่ะออก03นี่
เออ
0กับ7ว่ามันจะมาน้ำกันมันออกด้วยกัน07นี่
นั่นแหล้ว
70มานี่ศูนย์มันจะไปจังซี่คันศูนย์มันก็ออก 03มานี่คันหนึ่งนี่31มาได้เพราะว่า91นี่901สิบ่มาน้ำกันเลขหลักหน่วยสิบ่มาน้ำกัน
ครับ
มันสิไปอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าขอเด่นให้ คือ เด่นให้ที่เขียนไปมันสิมีอยู่51 นี่ล่ะขันมามันจะมาจังซี่เด้ 1 5 1โลดเด้ขันมันมา
โอ้สิ เออ
ตัวเด่นมัน51
ขึ้นเน้นๆเลยเนาะปูเนาะฮะ
งวดนี้ละ 51นี่ตัวเด่นเด่นนี่
อืม
เลข1ที่อยู่หลักหน่วย
ครับผม
901ที่อยู่หลักหน่วยนี่เด่นให้มีเท่านี้กำลังวันบัดกำลังวันพุธมี17ระวังตัวนี้71นี่ บาดนี้21นี่ ก็ฝันเกี่ยวรถคันนี้ละ
โอ้
ฝันว่าขับไปขับไปมันหัวสักปีนขึ้นตรงนี้เพราะว่าเลขเขาเรียกว่าเลขมันจะเป็น21บ่เลขใส่ให้บาดนี้8นี่81นี่ มันก็มีสิทธิ์เปลี่ยนได้แต่ว่า8มันไปล่าง8ที่มาหลัก10ล่าง เลขที่สิมาได้ก็มีเท่านี้3คู่นี่นี่ละ เพราะว่าที่เด่นๆให้1ตัวเดียว6บ่มี
อืม
นี่
มาสิบ่มาคู่กันนี่บ่ปู
มาหนึ่ง มาหนึ่งตัวเดียวมานี่ อยู่หลักหน่วยเลย
หนึ่งหลักหน่วย
หนึ่งบนตัวเดียวอยู่หลักหน่วย
มันสิบ่มาคู่กันบ่ปู
ฮะ
สิบ่มาคู่กันบ่16น่ะ
16
คิดว่า สิ้นปีนี้ คอยคือตัดเลยเด้บวกเอาบวกกันนี่3กับ3นี่บวกกันมันได้6มันบ่มี
อืม
บาดนี้คันมันไปมันสิไปล่างนี่พี่ไปติดตัวติดมัน8พี่8 6 8 4 2คู่ตัวนี้เรียกล่าง
อืม โอ้
8ที่มาหลัก10มานั่นล่ะ
ล่าง8หลัก10
8หลัก 10 ล่าง
หลุดเลยเห็นบ่ปู
8
เออ
มา10ล่าง8ตัวเดียวมา10ล่าง
ครับ
คันย่ามันนี่ก็กลับไว้แต่ว่าตัวเน้นมัน8หลัก10ล่าง
อืม8หลัก10ล่างครับสำหรับเลขล่างสูตรของปูคนเนาะ8 6 8 4ครับมี2ตัวครับเลขหน่อยตัวครับเด้อ บนครับเน้นย้ำ เน้นย้ำ
เรื่องอย่างนี้มันเด่นหนึ่งอยู่นี่
ปูเน้นย้ำ ขีดเส้นใต้ให้เป็นพิเศษ51ครับ เหลือจากนั้นเพิ่นว่าให้กันไว้ครับ กันไว้เล็กน้อยที่ว่าที่เพิ่นเทศสูตรออกมาเพิ่นมั่นใจหนึ่งหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์ครับบนเนาะ8หลัก10ล่าง ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ บ่แน่เด้อ 16
เลข มันออกฮอดหลักเก้ามัน9หลัก10หลักเก้าแล้วก็0 1 2ที่สิมามันก็ออกติด0บัดนี้0แล้วก็1 2 3ที่สิมา1 2 3 3มันมีเพราะว่ามันเหลือตั้งแต่เด่นเด่นให้ก็คือหนึ่งคันที่วิ่งบอกโยมวิ่งหนึ่งก็ได้
ครับ
วิ่งหนึ่งบนเลย คือมันใจคือว่างันละมันใจศูนย์ว่างันก็ว่าศูนย์มา
มันจะเหลือ ครับผม
ศูนย์มัน
ครับแมน
มานี่ก็มันใจหนึ่ง
โอ้งวดว่าหันปูเพิ่นมั่นใจศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะมาของเพิ่นอีหลีครับ งวดนี้มั่นใจล่างมั่นใจหนึ่งบน หลักหน่วย ล่าง มั่นใจ8มา10ล่างหลัก8หลัก10ครับ เน้นย้ำนะครับเด้ออันนี้ก็เลขหน่อยชุดครับเลขของปูเพิ่น มาบ่มาไม่รู้ครับ ที่เนี่ย ฟันธงมาแล้วครับ สูตรของปู ว่าหันกับเขาครับของปู งวดที่ผ่านมาศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เขาอีดีครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยศูนย์ก็ได้ <laughs> ฝันปูกับฝัน ครับผม งวดนี้ปูฝันวางไหนเกาะ งวดนี้ปูฝันวางไหน
ว่านี่ก็ฟันมารถคันนี้ปีนนี่
โอ้รถปูอยู่นี่
มันขี่ไปขี่ไปมันปีนเลยไหม
อืม
ไม่ว่าก็เรียกว่าเลขมันตีลังกามันปีนว่าขี่ไปแล้วมันปีนไปจังซี่เลยนะ
มันตีลังกา
มันสิออกในรถคันนี้บ่นี่มี ในฝันเนี่ยเพราะว่างวดก่อนก็ฝันเห็นคนตายก็ว่าศูนย์มาบัดนี้ระวังเนี่ยมันสิออกย่ำมันเป็น21เดี๋ยวนี้
อืม
เลขนะก็เลยเขียนลงให้ก็กันไว้21
อืม โอ้ที่มาของ21
เลขนั่น เด่นนี่ เฮ็ดสูตรหนึ่งเนี่ยมันเด่น2กับ7 สูตรหนึ่งมันเด่น1ก็เลยเอาใส่ให้
อืม ครับ
ก็เลยเด่นไอ้ใส่21กับ71 นั่นละ
อืม
เพราะว่าเลขบ่หนีหนึ่งดอก
ครับผม
กำลังวันก็ยึดถือพิเศษว่าหันกำลังวัน17ต้องมาแน่นอน7มันก็มา7อีหลีบ้านนี้กำลังวันกับพันพุธอีกบ้านนี้
มันพูดคือเก่า
วันพุธคือเก่า
โอ้7
มีกำลังวัน
ครับผม
17 นั่นละ ระวังเคยกำลังวันเคยออกน้ำกันอยู่วังหันได้7กับ1มันออก70 กำลังวันมันน่ะวันพุธนั่น
อืม ครับ
มันได้7ออกไปใส่0เลขเด่นซะเห็นบ่
อืม
บ้านนี้กำลังวัน17บ้านนี้เลขข่อยมันเด่น 1มันก็บ่หนีไกลกันเด้
ครับผม อืม
มันสิบ่หนีไกลกัน ที่เคยเฮ็ดมาน่ะมันหนีบ่ไกลกันนี่กัน1กับ7เห็นบ่มันบ่ไกลกันมันออก61เห็นบ่
ครับโอ้
มานี่61เห็นบ่บ่ไกลกันออก84ไปล่าง มานี่ เห็นบ่ออกนำกันซ้ำ นี่เห็นบ่มัน
<laughs> ออกกับกันสับเตผมก็ว่าอยู่ว่าอ้าว มันมาน้ำกันสั่น
นั่น
นั่น
ขันมันบ่ออกไกลกันมันจะออกตัวนี้เด้เลขนี่
อืม
กับตัวนี้ท่านเด้
อืม
นี่
คือมั่นใจเลยเนาะปูเนาะ
เลข1 กับ6นี่
ครับ
มันบ่ออกไกลกันมันออกใกล้ๆกินเฉียดๆนั่นละ
อืม
มันกันนี่ก็ออก1กับ7ได้6ออก6 1 7 กับ4ก็ออก8
อืม
4ล่างซะโลใกล้ๆกัน0กับ7ข่อยก็ว่ามันสิเป็น6
อืม
0ว่างั้นมันไปน้ำกันบัดนี้
<laughs> อ่า
นี่มานี่ก็1กับ6 ข่อยเอามานี่คือ4บวก4เป็น8
ครับ
8บ่มี มันออก6 1 1กับ1เป็น2 2บ่มีก็ออก9 4 4กับ4เป็น8บ่มี8ก็ออก0 3 3กับ3เป็น6บัดนี้
อืม
นั่นละก็คือข่อยจะตัด6ออกไปเลยที่เหลืออยู่1ตัวเดียวนี่
โอ
ขันมากกั้บ2 ตัวนี้โลด
ย
โอ
เออ้
ตัด
ตัวมักแห้งมักหลายมักคัก
ครับผม
มักคัก
ๆตัวนี้มักที่สุดเลยนี่
โอ
ๆอ้ืม
คือกำลังวันพร้อม กำลังวันนั่นวันพุธ
กำลังวันนั่นล่ะมันสิ้นปีมันจะเฮ็ดพ้นก็71น่ะ
เออ
ซุมอื่นเขาบ่ได้มักแต่ว่าให้กันไว้ซื่อๆข่อยมักตัวนี้
ครับ
มัก71นี่
อืม71ก็ต้องเป็นบนแล้วเนาะปูเนาะ ต้องมาบนแล้วเจ้
หลักร้อยนี่
<laughs> อ่า
หลักร้อยนี่คิดว่า ย่ามให้เป็น5เป็นจังซั่นล่ะ5กับ9เป็นจังซั่นเลขหลักร้อย
อืม
คิดมักน่ะนะแต่ว่า3ตัวมันก็ถูกยาก2ตัวก็เอาละ
ครับผม
ว่าแต่ว่ามันถูก
<laughs> เอาละที่สองตัว
แต่ว่าเลขมันมา1แล้วล่ะ1อยู่หลักหน่วย
ครับผม
เด่น1
อืม
มันมักตัวนี้ล่ะ71กำลังวันนี่ล่ะ
ครับผม
กำลังวันพุธมี17 เป็นข้างขึ้นพร้อมมานี่
อืม เออ
ทางขึ้นบ่ปู
ใส่ศกใส่ปีใหม่พอดีเนาะปูเนาะ
ใส่ปีใหม่เด้อ
ข่อยเฮ็ดเลขข่อยบ่ปากำลังวัน
โอ
เลข้กำลังวันมันสิมา คืองวดก่อนกำลังวันมันพุธออกวันอังคาร8มันก็มา84นี่เห็นบ่
ครับ
น่ะกำลังวัน
อืม
มันบ่หนีกำลังวันมันออกวันพุธ
ครับผมปูเพิ่นเน้นตัวนี้นะครับที่วงกลมไว้นี่ล่ะ71เพิ่นว่า เจ้ารอดเพิ่นว่า จวดเลยเพิ่นว่าเน้นหลาย เน้นมากครับมาเลยครับสูตรของเพิ่น71ครับวงกลมเมืองเกิงไว้เนี่ย ล่องกับหาหนึ่ง ที่ปูวงกลมไว้ขึ้น เด็ดละครับ71ครับตัวเดียวครับ เอาไปอยากลงทุน ไว้กะ เอาไว้จักหน่อย เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ 71 เพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ขอให้มีโชคมีชัยในวันปีใหม่นะครับ
ปีใหม่ทิ้งท้ายบ่
ทิ้งท้ายปีใหม่ครับ
30 31ก็สิ้นปีแล้วเด้
สำหรับเลขรถปู่ขับไป
นั่นละ ไอ้ญาติโยมพิจารณาเอามักตัวใดก็
ครับผม
ซุ่มเขียนไปห้าตัวนั่นละ
ปู
นี่ละนี่ตอนนี้นะมักพิจารณา